อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับแอปปลทนะครับ ก็สิ่งแรกคุณใส่เบอร์ไปนะครับสิบตัว แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ชื่ออีเมลนะครับ แล้วก็ โอ ที พี จะส่งมาทางเบอร์นะครับ โอเค แล้วก็เข้าสู่ระบบกันได้เลย ถ้าสมัครเสร็จแล้ว ก็สมัครใหม่จะแจก สามสิบ บาทนะครับ ผมก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองพัน บาท วันนี้ผมจะมาถอน สามพันสามร้อยสิบสาม บาทนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้จะมาสอนการ ถ้าสมัครใหม่จะแจกขอขอแจก สามสิบ บาททันทีเลยนะครับ เข้ามาในระบบ โอเค แล้วก็วิอันนี้คือดาวน์โหลดแอปของเขานะครับ นี่นะครับ ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นี่นี่โอเค แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีกลุ่มโทรแกรมนะครับ ทีละแกรมก็มีคนถอนค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้นี่นะครับ ก็มีโหเก้าร้อยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่นะครับ โอเค อ๋อ สามารถติดต่อแอดมินได้ สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็พามาดูหน้าแอปของเขานะครับ ก็ผมจะพามาดูการแบ่งปันแล้วก็ได้เงินฟรีนะครับ มาดูการได้เงินฟรีก่อนนะครับ ก็ล็อกอินได้วันละเจ็ดบาทนะครับ ชวนเพื่อนมาเติมขั้นขั้นเติมลงทุนจะได้สามสิบบาทต่อคน แล้วก็จะได้โบนัสตรงนี้อีกนะครับ นี่นะครับ ชวนเพื่อนมาลงทุนห้าคนบาทห้าคนนะครับ จะได้ห้าสิบบาท แล้วสำเร็จอีกห้าบาทนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนสิบคน จะได้โบนัสพิเศษร้อยบาท ความสำเร็จอีกสิบบาทนะครับ ก็ชวนเพื่อนห้าสิบคนนะครับนะครับ จะได้แปดร้อยบาท ความสำเร็จอีกห้าสิบบาทนะครับ ชวนเพื่อนร้อยคน จะได้ความสำเร็จอีกร้อยบาท โบนัสพิเศษจะได้อีกสองพันนะครับ ชวนเพื่อนห้าร้อยคนนะครับ ลงทุน จะได้ความสำเร็จอีกห้าร้อยโบนัสพิเศษ จะได้หมื่นสองนะครับ แล้วชวนเพื่อนห้าพันคนโอ้โหเติมนะครับ จะได้ความสำเร็จอีกห้าพันนะครับ บวกโบนัสพิเศษอีกแสนหนึ่งนะครับ โอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แอปนี้ เดี๋ยวก็มาดูการแบ่งปันนะครับ ชวนเพื่อชวนเพื่อนครั้งแรก ลงทุนครั้งแรกจะได้สามสิบบาทต่อคนนะครับ แล้วก็จะได้โบนัสพิเศษอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ระดับสองนะครับ จะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ระดับสามจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แอป เราสามารถเอาตรงนี้ไปให้เพื่อนได้นะครับ คัดลอกลิงก์ไปได้นะครับ โอเค แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงนะครับมีบอกนะครับ นี่นะครับ สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนสามารถติดต่อผมมาได้นะครับแล้วก็มาดูการลงทุนของเขานะครับ การลงทุนของเขาขั้นต่ำของเขาคือสามร้อยบาทรายวันจะได้วันละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับแล้วก็รายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่พัน หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับ มาดูตัวที่สองกันนะครับตัวที่สอง อยู่ได้สามสิบเจ็ดวันนะครับลงทุนขั้นต่ำแปดร้อยรายวันจะอยู่วันละสามร้อยรายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็มาดูตัวที่สามกันนะครับ สามสิบเจ็ดวันนะครับเหมือนเดิมลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับรายวันจะอยู่วันละหกร้อยสี่สิบหกบาทรายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสอง บาทนะครับ มาดูตัวที่สี่กันนะครับ อยู่ได้สามสิบเจ็ดวันเช่นเคย ลงทุนขั้นต่ำ สามพันห้าร้อย รายวันจะอยู่วันละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับสามารถมาดูรายละเอียดกันได้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูการหมุนออมเงินนะครับ รายได้หนึ่งวันนะครับวันละลงทุนขั้นต่ำสองร้อยรายวันจะได้วันละสามร้อยนี่ครับได้รวมสามร้อยบาท ก็สามารถถอนได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี สองนะครับอยู่ได้สามวันลงทุนขั้นต่ำห้าร้อย รายวันจะอยู่วันละสองร้อยห้าสิบรายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับก็มีตัวพันสองนะครับเป็น วี พี นะครับ วี พี วี พี สามนะครับลงทุนขั้นต่ำพันสองนะครับลง รายวันจะอยู่วันละเจ็ดร้อยยี่สิบรายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ผมจะมาถอนตังค์ทั้งหมดนะครับ สามพัน บาท ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนมาผูกธนาคารก่อนนะครับ นี่นะครับผูกบัตรธนาคาร ก็มีกสิกรมีหลายอย่างนะครับแล้วก็ชื่อผู้ถือบัตรหมายเลข เราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็มากดตรงนี้ดูนะนะครับว่าบัตร เอ ที เอ็ม ของเราเป็นยังไงโอเค แล้วก็ ผมจะมาถอนตังค์ทั้งหมด สามพัน สามพัน สามหนึ่งสาม ถอนทั้งหมดคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไปส่งได้เลยครับอ่ะ อะไรวะ อ๋อถอนไม่ได้แล้วก็ การถอนของเขาคือสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ จำนวนการถอนของขั้นต่ำสองร้อยถอนได้สูงสุดห้าหมื่นนะครับมีค่าธรรมเนียมอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จำนวนถอนได้หนึ่งวันนะครับต่อหนึ่งครั้งโอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทักไปหาแอดมินแป๊บนึงนะครับ โอเค เออไปดูการฝากเงินของเขาก่อน การฝากเงินของเขา ฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ ฝากได้ถึงถึงแสนบาท ฝากด่วนสามสามร้อยแปดร้อยพันเจ็ดสามพันห้าหกพันเก้าหนึ่งหมื่นนะครับ ก็ถ้าไม่เกินห้านาทีสามารถติดต่อฝ่ายบริการได้เลยนะครับ เขาจะเติมให้เราทันที โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามพันสามร้อยสิบสาม บาทนะครับ เงินเข้าจริงจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ โอเค ถ้าเงินเข้าแล้วผมจะมาอัดต่อนะครับ ก็เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวจริงจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ก็เข้ามา ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท เวลาเข้าตอน สิบ สิบเอ็ด สามเก้านะครับ ผมถอนไปตอนที่ สิบเอ็ด สามเจ็ด นะครับ ก็เข้าไวนะครับ ประมาณ สาม นาทีนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ